นี่นะคะเราได้ทำการซื้อตะกร้านะคะสามอันร้อยนะคะ ที่พี่เขากำลังจะดึงให้นะคะ เราเลือกอันที่อยู่ในที่สุดนะคะ สีส้มยากด้วยนะ เราเลือกสามสีเพราะว่าเราจะปลูกพริกกะเพราโหระพาแยกกันเนาะเราจะได้จำได้นะจ๊ะ แล้วก็มาแวะซื้อดินซื้อทรายนะคะทุกคน โควิดนี่ต้องปลูกเองทำเองนะคะ เพื่อที่เราจะประหยัดสามแก่นร้อยครับ
ตะกร้ามันสวย
สามแก่นร้อยนะ
ด้านหลังก็ซื้อกระถางแหมเรียงรายสวยงาม
เดี๋ยวแล้วถ้าเรามีเงินเราก็จะมาซื้อกระถางเพิ่มนะคะทุกคน เพื่อที่จะปลูกต้นไม้
ได้ครบไงคะผักข้างผักสิงแดงผักสิงแดง
แม่ไปไหน
สิงแดงหมู
พอพอลองป้อมยามเลี้ยวซ้ายป่ะเออ อันนี้ก็จะเป็นโซนหนึ่งของเชียงใหม่นะทุกคน โซนที่แบบตกแต่งบ้าน บ้านในสวน โอ้วันนี้
ได้
ได้ค่ะ
รถได้แล้วกัน
มันแดงยี่อย่าง
รถไม่หลังห้างรถเบสจอดเนี่ย
นี่นะคะ คนที่ขายต้นไม้นะคะ เขาก็จะมีชื่อบอกนะคะทุกคนว่าเราจะเอาต้นอะไรบ้าง นี่ค่ะอย่างอย่างเช่นคุณจะปลูกมะตูมก็เอามะตูมไปเนาะ นี่แม่มีมะตูมด้วยอ่ะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นว่านหาง นี่เราจะให้ดูเท่านี้นะคะ
อืมผมหาแดงเดียวนะ
บ๊ายบาย
เนี่ยมุกนา
มาริภูซ้อนส้มชีสมีหั่นหมด ไผ่เงินวะไผ่เงินเป็นยังไงวะ
ให้
สีแดง
ให้ ให้กินน้ำเต้าน้ำเต้า
เออดอกมะลิฮะ
คือเป็นป้อง
ดอกมันอ่ะ
ๆงามเนาะ
เป็นป้อง
อืมเขามีแล้วบ้านนั้นไหนเขาเนาะออกดอกเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อืมอันเราออกดอกงามเลยอะ
สวย อันนี้คืออย่าง
โอ้
ต้นสาจีวะส้มชามาดือฝรั่งเหรอ
มะเดื่อ
<laughs> มะเดื่อกะ
โอ้นั่นหน่วยมะนาวแมวก็ฮะเป็นใหญ่ๆฮะออกหน่วยแล้วฮะเนาะ
เจ้า
โอ
วัว้
องุ่นเขียวองุ่นสีเขียวอะมันจะอยู่แถวหัวมุมอะ
ร้านนักกระต่ายตรงนี้เราจำได้
โอ้แม่เขาต้นฮะสวยมากเลย
เหมาะเนาะ
เรามาเที่ยวป่าอเมซอน อืม
นี่มุมไม้ผล
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
โอเคโอเคโอเค
บ๊ายบาย ช่องนี้เป็นช่อง Friendly Family Channel นะ